มาติดตามคู่รองครับเพชรไทยแลนด์ ยอดมวยโบราณครับจังหวัดมราชภัฏสุรินทร์วันนี้ก็ ชนะคะแนน เพชรวันชัยครับ วอสังประภัยครับ ลูกศิษย์ของนายหัวมิตรไฟนี้ก็ไปซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตน์ครับซ้อมมาทุกเที่ยวเลยสำหรับเพชรไทยแลนด์อ่ะมาดูเพชรไทยแลนด์ มาพร้อมกันเลย
โอเคสวัสดีครับน้องชาย
ครับ
โอ้น่าเสียดายมาก จริงๆ พูดถึงรูปเกมวันนี้หน่อยครับ เป็นไงบ้างในช่วงต้นลองไล่แขน
ก็ยกสามก็มาแล้วครับ แต่จุดเปลี่ยนคนผมไม่เคยแตกไงแล้ว มันมันเลือดเลือดมันมันเข้า
เอาเราไม่เคยแตกเหรอครับ
อืม
ครับต่อยมวยมาไม่เคย
เคยแตกเยอะขนาดนี้ไหม
ผมไม่เคยแตกครับ
ไม่เคยแตกเลย
อืมไม่เคยแตกสักครั้งเลย
ครับ
พอแตกแล้วมันก็เลยแบบ
อืม
ครับ ไม่เคยคนไม่เคยแตกแล้วมัน
ไป
กังวลเลยเนาะ
มันแผลครับ
เอางี้เหรอรู้สึกยังไงพอแตกเนี่ย
แผลปุ๊บจุดเปลี่ยนเลยมันมันเข้าตามันมัวไปหมดเลย
อืม
อื ม เข้าไปมัวไม่ได้
ใช้คำว่าไม่ไม่รู้ไม่รู้เลยว่าจะเอาไงดี
ครับ
นะแล้วก็โดนถุงเข่าไปด้วย ไล่คงไล่แขนเป็นไงสู้ได้ไหม
ก็สู้ได้ครับ
สู้ได้หมดวงนอก มีหมดทุกอย่าง
ก่อนหมดยกสามก็ราคาก็ตื้นมาเสมอแล้วนะจากที่เป็นรองสามหนึ่ง
คิดว่าคิดว่าแผลแตกนี่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่ทำให้พ่ายแพ้ลงมัน
ใช่ครับเป็นวันนี้เป็นจุดเปลี่ยนแผลแตกเป็นจุดเปลี่ยน เพราะแตกปุ๊บเลือดเข้าตา
อืม
คนไม่เคยแตกมันกังวล
ไม่เคยแตกด้วยเนาะ
สอบคม
เป็นไงบ้างมีโอกาสอยากแก้มือไหม
ร่างบวม ก็
ได้ครับ
น้ำหนักไหนน้องชาย
ไปเจ็ดก็ได้ครับ
เท่าไหร่นะฮะ
ร้อยยี่สิบก็ได้ครับ
ร้อยยี่สิบก็ได้เนาะอยากแก้มือเนาะ
วันนี้ก็ทำเป็นที่สามยกนี่เกมนี่เข้าทางเราแล้วนะก็ยกสี่ไปพลาดโดนศอก ทำให้พลิกแพ้ไปวันนี้ครับอยากขอโทษใครเป็นพิเศษไหมครับน้อง
ก็ ขอโทษทุกคนนะครับ วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
แล้วก็อยากอยากขอโทษแฟนคลับ เอฟ ซี ไหมครับ
ครับก็ขอโทษแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ทำให้ผิดหวังครับ
ครับน้องนี่ก็เป็นกำลังใจให้ครับผมขอให้หายไวๆครับผมครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของเจ้า
นี่ครับ
เคย
น้องไม่เคยแตกครับนี่ของ
ก็ไม่เคยแตกครับพอแตกไปก็รู้สึกว่ากดดันครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปดูผู้ชนะกันนะครับ
ก็พะวงด้วยนะ เนี่ย เดี๋ยวมาดูเพชรวันชัยครับเพชรวันชัย
คมคมปิดเหมือนเหมือนที่โกนเลยนะ
วันนี้ก็มีพี่สี่คิงครับแล้วก็พี่เพชรครับวันนี้คุมทีมมาตั้งแต่เช้าเลย
ยืนตัวแข็งในยกสาม ยืนตัวแข็งในยกสามเนี่ยโอ้ย
เออ เอาที่พี่เพชรก่อนเลย
อ่ะพี่เพชร
ครับผม
อ่าพี่เพชรเป็นไงวัน
ก่อนเลยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี้ลูกศิษย์ครับ
ก็ ต่อยได้ตามที่วางแผนมาเพราะ
โอ
เตรียมมาอยู่แล้วแต่
อ๋อ
้
ว่ายกสามไปพอดีน้องเจ็บกับโดนครับ
คือ
โอ้ครับ
มันก็เลยนะ แต่ถ้าไม่ได้สอบก็เหนื่อยครับเหนื่อย
อืม
ก็คือยกสี่มานี่คือวางแผนว่าต้องสอกแล้ว
คือคือเราวางมาตั้งแต่
อืม
อ๋อตั้งแต่ค่ายแล้ว
ที่ค่ายเลย
บ้านนี่แล้วคือเตรียม
ครับ
อืม
เพราะ
ผม
ทำการบ้านมาดีเนาะ
น้องเขา อาวุธเขาคมแล้วผมดูคู่ชกขาเจ็บ
โอ้ อื
ขาเจ็บแต่แล้วมันมาพลาดคือเพราะเขา
ม
ห่มในแล้วนี่มันเจ็บ
โอ
เจ็บยก้สามเจ็บมันก็เลย
ครับ
เลยต้องปรับใช้อาวุธของมีคม
อืม
ก็ดีใจครับที่น้องทำได้ก็สามไฟละกำลัง
สามไฟ
อืม
กำลังกำลังสดแล้วก็เดี๋ยว
แล้ว
ก็ดูว่าโปรโมเตอร์จะให้ชกกับใครก็ก็ได้ครับครับผม
มีจุดไหนที่ต้อง
ได้ครับสามยกสามยกอ่าใช่ครับใช่
สามยกก็ชนะสามยกมั่งสองยกมั่ง
อืม
นี่ก็เลยถือว่าได้ชกกับมวยเข่าแล้วได้ยืนห้ายกโอเคละโอ
อืมถือว่า
อืม
เคละ
ผ่านสอบผ่านเลย
ครับผมสอบผ่านครับ
ไฟนี้กับไฟที่ผ่านมาเป็นไงร่างกายกับ
แล้วก็
ก็
แรงน้อง
ไฟนี้ผมผม อาจารย์สุรัตน์ก็ทำการบ้าน train มาอย่างดีครับแต่ว่า
อืม
เราเตรียมอยู่แล้วที่มีสอบมีอะไรแต่ว่าจังหวะ ยกสามไปโดนช่วงตรงนั้นเจ็บ
อื
เจ็บเด็กบอกเราก็เลยต้องปรับเกมต้องเล่นอาวุธละ
ม ครับ อ
ก็ดีใจครับก็ฝากติดตามน้องนะครับเป็นใจจะได้เป็นมวยเอกศึกเพชรยินดีอีกตัวหนึ่ง
ืม ครับ ครับอืมโอเคครับอ่ะมาที่น้องชายครับ
อ่ะมาที่ทางน้องมันชัยบ้าง โดนตรงไหนน้องชายเมื่อกี้ที่ยกสามอ่ะอ๋อแล้วก็จุกไปเลยใช่ไหมยืนตัวแข็งไปเลย
อืม คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับไฟนี้
ก็ แข็งแรงครับ
แรงแรง
อืม พอใจผลงานตัวเองไหมครับไฟนี้ครับน้องชาย
พอใจมาก
อืมพอใจ
คู่ต่อสู้เขาบอกว่าเขาไม่เคยโดนใครฟันศอกแตกเลยเราเป็นคนแรกเลยที่ฟันเขาแตก
อืม
เปิดซิง
เป็นไงความรู้สึกเปิดซิงเขาได้
โอ้โหสู้ดีใจไหมดีใจไหมหัวซิงก็ได้ โอ้โหยืนด้วยหัวใจเลยโดน
<laughs> มีจุดไหนที่ต้องกลับไปปรับปรุงไหมอะน้องชาย
ความแข็งแรงครับ
อืมความเป็นแล้วเหมือนกับที่พี่เพชรบอกเลยอืมน้ำหนักเป็นไงไฟนี้
ก็
ก็ได้
อย่างนิดนึงครับ
ก็ได้
อันนี้นี่พี่ไปถามเข้ามาครับว่าสักร้อยยี่สิบได้ไหม
อืม
ตอนนี้คือไฟหน้าผมคุยกับน้ำมิตรแล้วครับจะเป็นร้อยยี่สิบเอ็ดเพราะเด็กเริ่มโต
อืม โอ้ อ๋อโตขึ้น
ผมผมจะเป็นคนไม่เคยบังคับเด็กว่าต้องชกน้ำหนักนี้น้ำหนักนี้
อ่า อืม
ทั้งอาจารย์สุรัตน์ทั้งผมนี่จะเน้นมากคือต้องถามเด็กว่าเด็กสมัครใจที่จะชกเพราะเราบีบเขาเขาเขาก็ต้องตามตามที่เราบอกอะแต่ว่าไปชกแล้วสภาพเป็นยังไงอะไรเงี้ยนี่เราถามเลย
อืม โอ้ ครับ อื ม ครับ
จะชกน้ำหนักไหนกลางวันน้ำหนักไหนกลางคืนน้ำหนักไหนเราให้เขาเป็นเพราะเราไม่ได้ชกกับเขา
อืม อืม ครับผม
เราเราให้เขาตัดสินใจ
ครับ
ถ้าไฟหน้าครับจะขยับเป็นร้อยยี่สิบเอ็ด
อื
ยี่สิบเอ็ดนะร้อยยี่สิบ
คุยกับคุยกับ
ม
เอ็ดเนาะ
แสดงว่าก็เจอกันได้เลยเพราะว่าถามน้องฝั่งนู้นมาเขาบอกร้อยยี่สิบ
น้ำมิตรละ
อ่า
ไม่ได้ฝั่งนี้ร้อยยี่สิบเอ็ดต่ำสุดใช่ไหม
ใช่
ใช่
ครับ
ครับใช่
เอาร้อยยี่สิบต่ำสุดแล้วเห
ใช่ครับ
ทำสุด
รอ
เพราะเด็กเริ่มโตเริ่มโต
ครับ
เริ่มโต
ท้ายนี้อยากฝากขอบคุณใครบ้างครับวันนี้
ก็ขอบคุณพี่เพชรแล้วก็อาจารย์สุรัตน์ก็เทรนเนอร์ ดูแล ดูแลเป็นอย่างดีครับ
ได้ฉีดไหมครับน้องชายวันนี้
ได้ครับมันให้สามหมื่น
อ๋อพี่ไม่ได้สามหมื่นโอเคยินดีด้วยน้องชายนะ
ครับผม
โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมครับวันนี้ครับ
โอเคขอแสดงความยินดีด้วยครับ
สวัสดีครับ